ดำเนินคดีอาญากับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้นเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมนะครับและจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่พบข้อมูลการขอลี้ภัยทางการเมืองขณะที่ผู้บัญชาการทหารบกประชุมประเมินสถานการณ์นะครับพร้อมกำชับเฝ้าระวังการล่วงละเมิดสถาบันครับ ตลอดช่วงเช้าวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนเพื่อเร่งรัดอนุมัติการลงทุนในโครงการที่ค้างอยู่ พร้อมกับติดตามความคืบหน้าของแต่ละโครงการนะครับโดยยังไม่ให้สัมภาษณ์รวมถึงประเด็นการดำเนินคดีอาญากับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีจากเหตุไม่ยับยั้งความเสียหายในโครงการรับจำนำข้าว ขณะที่พลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรียืนยันไทยและสหรัฐไม่มีเหตุขัดแย้งต่อกันและชี้ว่าการแสดงความเห็นของสหรัฐเป็นการแสดงจุดยืนในบทบาทของประเทศประชาธิปไตยเท่านั้น ส่วนกรณีข่าวอดีตนายกรัฐมนตรีจัดประสานสถานกงสุลสหรัฐในจังหวัดเชียงใหม่เพื่อขอลี้ภัยนั้นเท่าที่ตรวจสอบพบว่าเป็นเพียงข่าวลืออดีตนายกรัฐมนตรียังคงใช้เวลาพักผ่อนอยู่ที่บ้านพักส่วนตัวในจังหวัดเชียงใหม่ ส่วนคดีความที่เกี่ยวข้องกับนางสาวยิ่งลักษณ์ให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมโดยจะไม่มีการแทรกแซงก้าวล่วงหรือเจตนาไล่ล่าใคร สำหรับการประชุมติดตามสถานการณ์ประจำวันของกองทัพบกในช่วงเช้าวันนี้นะครับมีพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานติดตามและสั่งการในหลายเรื่องทั้งงานธุรการในกองทัพบกและความมั่นคงทั่วไป รวมทั้งกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเฝ้าระวังและติดตามเครือข่ายการกระทำล่วงละเมิดสถาบันในรูปแบบต่างๆแม้ว่าจะสามารถจับกลุ่มนายหัสดินอุไรไพรวันหรือเครือข่ายบรรพตได้แล้วแต่ก็ต้องติดตามว่ายังมีกลุ่มอื่นที่กระทำในลักษณะเดียวกันหรือไม่ ขณะที่นายสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีออกแถลงการต่อกรณีศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีคำสั่งประทับรับฟ้องคดีสั่งสลายการชุมนุมที่หน้าอาคารรัฐสภาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยยืนยันว่าไม่ได้กระทำผิดนะครับตามที่ปปช.ฟ้องคดี พร้อมอ้างอิงว่าอัยการสูงสุดได้สั่งไม่ฟ้องไปเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และวุฒิสภาก็ลงมติไม่ถอดถอนเมื่อวันที่ เก้า มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พร้อมกับกล่าวย้ำที่จะต่อสู้คดีในชั้นศาลด้วยพยานหลักฐานทั้งหมดที่จะแสดงความบริสุทธิ์ได้ครับ